สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว KANITTA KRUEASAY รหัสนักศึกษา 6411310102 คณะนิติศาสตร์ภาคปกติชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้หนูจะมารายงานการฝึกปฏิบัติงานทางกฎหมายรายวิชา 870-383 ค่ะ ดิฉันนะคะได้เข้าฝึกงานปฏิบัติงานในสำนักงานอัยการภาค 9 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนแหลมสนอ่อน ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา สำนักงานอัยการภาค 9 นะคะ เป็นส่วนราชการในสำนักงานอัยการสูงสุด รับผิดชอบบริหารกำกับดูแลสำนักงานอัยการที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดภาคใต้ 7 จังหวัด คือจังหวัดสงขลา สตูล พัทลุง ตรัง ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ มีอำนาจหน้าที่ตามกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานอัยการสูงสุดปี 2549 ค่ะ ลักษณะงานที่ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายในภาพรวม 2 เดือนที่ดิฉันได้ฝึกในสำนักงานอัยการภาค 9 ในส่วนงานสำนักงานอัยการพิเศษคดีอาญา 2 ภาค 9 นะคะ มีหลากหลายค่ะ สามารถอธิบายรายละเอียดได้ดังนี้ เริ่มตั้งแต่ดิฉันนะคะ ได้ศึกษาและเรียนรู้ในระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการ และพระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวง ปีพ.ศ. 2499 เพื่อให้เข้าใจระเบียบในการทำงานก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการจริง และเมื่อเข้าใจแล้วพี่เลี้ยงฝึกงานก็จะให้เริ่มลงทำอะไรง่ายๆ เช่น การลงสารระบบประเภทต่างๆ เมื่อเริ่มคุ้นชินแล้วและมีความรู้เพิ่มขึ้น พี่เลี้ยงก็จะให้ลองทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ทั้งการจัดทำสำนวนกรณีขออนุญาตฟ้องไปจนถึงเอกสารร่างนัดพิจารณาในสำนวน นอกจากนี้นะคะสำนักงานยังเปิดโอกาสให้ดิฉันได้ติดตามอัยการจังหวัด เพื่อรับชมการพิจารณาคดีในชั้นศาล ณ ศาลจังหวัดสงขลา ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานของคนในองค์กรค่ะ ในส่วนของนิติกรธุรการคนอื่นๆนะคะ ในหน่วยงานก็เปิดโอกาสให้ดิฉันได้ลองลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดทำกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานเป็นระยะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เปิดโอกาสให้พูดคุยและให้คำปรึกษา ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้การเข้าสังคม ได้นำความรู้มาใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนนะคะ ดิฉันพบจุดอ่อนของหน่วยงานค่ะ คือมีภาระงานที่มากเกินกำลังของบุคลากรภายในหน่วยงาน ทำให้เกิดการทำงานล่าช้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ การลงสารระบบของสำนวนยังเป็นการลงแบบเขียนเล่มค่ะ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดและก็ล่าช้าค่ะ ส่วนจุดแข็งนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าทุกท่านมีความรู้ในวิชาชีพของตนเอง พร้อมทั้งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานอื่นๆ ทำให้คดีคืบหน้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานนะคะ 1 เลยค่ะ ก่อนจะตัดสินใจฝึกงานที่ไหนนะคะ ควรจะทราบก่อนว่าตนเองชอบหรือไม่ชอบอะไร 2 ควรจะค้นหาสถานที่ที่ต้องการฝึกสำรองไว้นะคะ ป้องกันความผิดพลาด 3 ก็คือควรศึกษาและเข้าใจกฎหมายและบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่ตนจะเข้าไปฝึกงานนะคะ 4 นะคะ ควรจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และมีทักษะในการพูดคุย มีการทำงานร่วมกับผู้อื่น 5 ควรจะส่งเสริมทักษะการพิมพ์ และมีการเขียนงานเอกสารและเข้าใจภาษาทางกฎหมายให้ถูกต้องนะคะ ดิฉันขอจบงานเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ